Hei.
ให้เอามาจับภาพโฟโต้ช่วยหน่อย ล้มเหรออ่ะจับทั้งหุ่นค่ะ
ไม่เอ็มม่าไม่ไม่ไม่
โอ้ ล้มเหรอเนี่ยมันเจ็บๆนะเนี่ย
ไม่เอ็มม่าตอนที่เอ็มม่าจะปิดประตูเอ็มม่า träffade ที่อยู่ที่ trappa titta hållet.
เมื่อกี้เนี่ย
Ja.
แดงเลยอ่ะอ่ะจับจับ
Vänta, Emma
โอ้ยมาเวียนมาวนบ่เห็นดอกข้างหลังน่ะ อูเว อูเวฮูแอมสเนส เงียบซีรีคุณสานะ แม่เป็นคนห่อแล้วก็ผัดปอเปี๊ยะด้วยจ้ะผัดแล้วก็ห่อมัน คนที่ทอดนี่เป็นพี่อ้อยพี่อ้อยช่วยแม่ แล้วก็ทำ เค้กไอ้มัฟฟินจ้ะมัฟฟินกล้วยหอมกล้วยมันงอมแล้ว อ่าทำถึงจะอร่อยเนาะ แม่มาเป็นคนทำและพี่ออยเป็นคนใส่ถ้วยให้แม่แล้วก็อบจ้ะ เนี่ย มาดูซิทักฝั่ง เนี่ยพ่อลูกทำอะไรกันฝั่งห้องรับแขกเนี่ย
Og Holskjermen kan ikke være på Lislefagge.
อืม อ๋อ อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวมันไม่พอ ฝนก็ตกข้างนอกอะ อันนี้ถาดที่สองถาดที่สามเนาะ เอ๋มัฟฟิน อืมมันช่วยแม่ทำน่ารักจัง เค้กอันนี้เป็นเค้กที่แม่มาชอบมาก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 ที่สุดในโลกเลย
อ๋อเอ็มม่าไม่ชอบ
อืมนั่นแหละแม่ถึงซื้อไงว่าจะได้กินคนเดียว <laughs>
Så hun laga mat av sjøgras.
อืม ขาดดอกไม้เดี๋ยวไปเอาดอกไม้มาเสริมก่อน เอมม่ากลัวแม่อาบน้ำไม่ทันรีบบอกแม่ไปอาบน้ำก่อนแขกมา
เร็วๆนะ
บานเพอเวอร์ฟิเวตอะไร ทำไม
ป๊าป๊า
อาบน้ำแป๊บเดียวเท่านั้นแหละแม่
เขาไม่ชอบ
ห้านาทีก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้อง เค้กนี้เรียกว่าโฟรมาเชื่อนะคะแกชอบมาก อันนี้ก็ตกแต่งไปหน่อยจะใส่พริก แล้วก็อันนี้ใส่กาดขาวแซมไปน้อยนึงสลัดไม่มีจะแซมกาดขาว อ่าตกแต่งให้สวย เพราะว่าคนสวยเนาะจ้ะลูกสาวทอดปอเปี๊ยะให้แม่เสร็จแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์รอเวลา ญาติมาจ้ะพี่อ้อยนะ
Som å bake.
แขกมาแล้วจ้า
Det var ikke det.
อืม นี่ของขวัญที่ได้วันนี้ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่จ้ะ ดอกสีชมพูบานเย็นสวยมาก อันนี้ไก่จ้ะ ไม่เกี่ยวกับของขวัญ ไก่หมัก เนี่ยมาดูของขวัญ เพราะว่าญาติคุณสาเขารู้ว่าแม่เอ็มมาชอบปลูก ชอบดอกไม้ ชอบต้นไม้จ้ะ อันนี้บอนไซจ้ะพี่น้อง แพงเลยบอนไซนี่ไม่อยู่บ้านเราก็ยังแพงเนาะ เนี่ยอันนี้ป้าซื้อให้จ้ะ เมื่อกี้สตรอเบอรี่หลานคุณสาซื้อให้ชอบมาก ชอบทั้งสองอย่างเลย เงินก็ชอบจ้ะ <laughs> ของขวัญนะนะ เนี่ยของขวัญไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นดอกไม้ แต่ดอกไม้พวกต้นไม้แม่ไม่ชอบมากจริงจ้ะ เงินก็ชอบจ้ะ แต่เสื้อเสื้อผ้าอีกอย่างก็คือโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยซื้อให้กันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ากลัวไม่ถูกใจขี้เกียจไปเปลี่ยนไงส่วนมากเขาก็จะให้ตังค์ ว่าให้ต้นไม้ดอกไม้แล้วแม่มาชอบ
อย่า
Hva var det, ja?
เนี่ย เอ็มม่าจะเอานั่นแต่เอ็มม่าไม่ชอบ
เอากระยางมาทางติ
แต่เอ็มม่าไม่ชอบอันนี้นะ
น้ำตาลก็ไม่ต้องกินค่ะมันไม่ดีหรอก
Julekalen det blåser.
มันเป็นน้ำตาลไม่ดีเอาทิ้งเลย
Ja, damstille
เอามาให้สิ
มาเอาสิคะ
Harstadfjorden, og plutselig så var det opprør.
Og så ja.
หรือว่าไม่เอา
เออดีแล้วล่ะ อัน ไหน
Kongen på nord.
โอ้ยโอ้ยแม่สีดันแล้ว
Ja, det jeg òg gjorde, ja.
เป็นน็อตได้ข้างล่าง
Er du lagt opp, Jonny?
เอาที่เอานะแม่ ตี
Er du lagt opp?
อ่านโอ้ยไม่สวยเลยอะ
Og spist på syltetøy.
นี่เอาลายเดืออ่อยบอกมา
Ikke det.
โอ้ยโดนดอกไม้ฉันนะเธอ อย่ามาเอาบ่ล่ะ
Bare vente nå
ไม้ไม่เอาให้
Kan jo vente til at jeg ser at
หนูอย่าเอาจานของหวานกับของคาวไป รวมกันสิ
Du, jeg lover kjæren og jula hvis at det er like værmeldinga så
เอ้านี่กินโบรดแบบแม่
Det er ikke en, det er ikke en dato som bestemmer
จานนั้นเหรอ
det er været.
จะเอารวมกันไม่ได้ของหวานต่างหากของคาวต่างหาก อันนี้กะว่ารอให้ญาติกลับไปก่อน อ่าก็เลยมานึ่งข้าวเหนียวแล้วว่าจะนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง เออว่านึ่งข้าวเหนียวก่อนแล้วอยากกินข้าวว่าฉันรอให้ฝรั่งกลับก่อนว่าซั่น เอออันนี้อ่ามัฟฟินก็เหลือเยอะเพราะตั้งใจทำเยอะเพราะว่าจะทำไปให้เพื่อนเนี่ยเนี่ยเอาไว้แบ่งไว้ให้เพื่อนจ้ะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าแม่เอมมาทำอร่อยนะจ๊ะไม่ได้ทำให้เพื่อนกินนานแล้ว อันนี้ก็ได้เวลานั่งพักมาจะเพราะว่าเอ็มมาบอกว่าแม่วันนี้วันเกิดแม่นะทำไมแม่ไปทำอะไรที่ห้องครัวก็ก็แก๊กแม่มาก็จะแบบว่า อ่ามานั่งกับเขามั่งตามมารยาทเนาะจ้ะเนาะแล้วเราก็จะไปทำนู่นทำนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าเรารอรอเขากลับแล้วเรามาทำทีเดียวเราจะเหนื่อยไงแม่มาก็แกล้งเขามาห้องครัวมาทำนู่นแม่มาเข้าไปแม่วันเกิดแม่นะแม่ต้องมานั่งด้วยว่าฉันก็เลยมานั่งกับลูกจ้ะก็ได้กินเค้กที่ตัวเองชอบไม่รู้ว่าแม่มาจะออกเสียงถูกหรือเปล่าเค้กนี้เขาเรียกว่า Fromage ค่ะแกรู้บอกแต่ก่อนแม่มาไปสั่งนะเขาเขาฟังสำเนียงเราไม่ออกเลย ก็เลยต้องเขียนไปให้เขาจ้ะแต่ก่อนเค้กตัวนี้เขาตกแต่งสวยมากเลยพี่น้องเขาจะตกแต่งสวน สูงอะสูงกว่านี้แล้วเขาก็จะเอาเอ่อช็อกโกแลตขูดขูดขูดสีน้ำตาลอ่อนขูดปะปะปะรอบข้าง แล้วข้างบนก็จะเป็นผลไม้สดเยอะมาก อันนี้อาจจะเป็นของแพงมั้งปริมาณเท่าเก่าคิดว่าแต่ว่าเขาจะแต่งแบบว่าทำปอนปอนเตี้ยๆต่ำๆลงแล้วก็ใส่แบบสตรอเบอรี่หรือพวกผลไม้ข้างบนไม่ค่อยเยอะคล้ายๆเจเล่จ้ะพี่น้องใส่ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็อร่อยเหมือนเดิมจะฝากไอ้น้อยซื้ออันนี้นะ กาแฟหมดไปแล้วสองเหยือกจ้ะอันนี้เหยือกที่สามก็มาต้มกาแฟใหม่จ้ะอีกรอบ จะเป็นแม่เอมาจะซื้อส่วนมากฝรั่งเขาจะเอ่อกินกาแฟแบบว่าเป็นบ่แม่นชงใส่น้ำคือเฮาเนาะจ้ะเป็นจั่งซี้ อ่า ก็เติมน้ำเติมผงกาแฟคือฝรั่งเขาจะแบบชง ชงแบบขมมากนะจ๊ะแม่เอมาบ่ได้เฮ็ดขมแฮงใส่ผงกาแฟไปแล้วก็เติมน้ำจ้ะ ถ้าเกิดว่าอยากไม่ให้ไม่ให้ขมมากก็ใส่น้ำเยอะๆใส่กาแฟน้อยๆถ้าอยากให้ขมมากก็น้ำน้อยๆกาแฟเยอะๆจ้ะ แม่เอม่าทำตามใจปากตัวเองคือไม่ขมมาก <laughs> อาจจะบ่ถูกใจญาติเพิ่นปานใดจ้ะ แล้วก็เปิดสวิตช์จ้ะ ปั่นปั่นปั่น เสร็จแล้วเสร็จไว้นะพี่น้องหนึ่งนาทีหนึ่งบ่ก็ได้เวลาโดนจะกรอกจะกรอกใส่กระติกอืม กรอกใส่กระติกเหยือกกาแฟแล้วก็จะไปเสิร์ฟจ้ะนี่แหละ คนนอร์เวย์กับบ่มีหยังหรอกจ้ะพี่น้องวันเกิดก็จะมีแต่ส่วนมากก็จะมีแต่เค้กนี่แหละอืมเค้กแล้วก็มีแต่ของหวานว่าไงเสร็จแล้วก็กาแฟกาแฟดำเนาะก็ไม่กินกาแฟ three in one เหมือนบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันน่ะต้มเสร็จแล้วอันนี้เนี่ยบางคนเขาบอกว่าเอาไปทำเป็นปุ๋ย ไปปุ๋ยไปใส่ดอกไม้จ้ะพี่น้องบางคนเขาก็ไปย้อมผมคือแบบว่ามันไม่มีสารพิษนะย้อมแทนแบบให้เป็นผมดำนะจ๊ะพี่น้องอืม บัดนี้ก็มาหมักปลาจ้ะคือนึ่งข้าวสุกแล้วก็มาหมักปลาไว้นะคิดว่าถ้าญาติกลับแล้วก็จะมานึ่งปลา กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะพี่น้องแต่สรุปแล้วก็คือไม่ได้นึ่งเด้อปลาเนี่ยก็คือแบบพอญาติกลับไปแล้วก็เก็บนู่นทำนี่ก็นั่งพักผ่อนมั่งก็เหนื่อยแล้วเนาะก็กินแต่เค้กแล้วก็นอนเลยจ้ะพี่น้องอันนี้จะไว้นึ่งไว้นึ่งอ่าวันหลังเด้ออ่านั่นแหละคือ แขกกลับหมดแล้วจ้า เพิ่นกลับเบิดประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละจ้ะ อันนี้ก็แม่อาม่าเอามาให้เพิ่น เพิ่นบ่เอาเพิ่นเอาแต่พวกอัน เพิ่นก็เอากลับบ้านทุกคนจ้ะเพราะว่าเขาเจ้ามักเนาะฝรั่งมักอันปอเปียะ เพิ่นเลยเอาแต่อันที่ทอดไปอันมีลุง ลุงเพิ่นอันว่าบักพริกไปในเม็ดนึงว่าซั่นเพิ่นว่า เค้กที่แม่เอม่าชอบยังเหลืออยู่ ฮะ
Hei.
อัน เสร็จแล้วแล้วเพิ่นกะคุณสาถ้าเราไม่บอกว่าให้เก็บช่วยเขาก็ไม่เก็บนะจ๊ะก็คือพอแขกกลับบ้านทุ่มหนึ่งเขาก็มาเปิดดู หนังที่เขาชอบเลยจ้ะอืมเปิดดูหนังดูรายการที่เรามักนั่นแหละแต่ว่าถ้าบอกว่าเอ้ยเธอเก็บหันเก็บหนีซอยสแน่เพิ่นก็เก็บเด้อคุณสารอันนี้เอ็มม่ามาให้พวกป้าพวกลุงซิม เพิ่นก็ซิมคนละหน่อยอืม เมื่อกี้ ลูกชายมาเขากับบอยทายอยู่แล้วพี่น้องลูกชายวันเนี้ยวันนี้ฉลองวันเกิดแม่เอมม่าเกิดวันที่สิบเจ็ดเมษาลูกชายสิบแปดเมษาเนาะแล้วหลานลูกลูกสาวลูกสาวอยู่เมืองไทย ลูกสาวของพี่สาวอยู่เมืองไทยเกิดสิบเก้าเมษาจ้ะแต่แม่เอมม่ากับลูกชายจัดพร้อมกันวันนี้อืม เพิ่นจะได้ของขวัญไปแล้วส่วนมากไอ้พวกญาติๆเขาก็ให้ให้เป็นตังเนาะพวกวัยรุ่นน่ะให้ตังวัยรุ่นพวกป้าพวกลุงเขาก็ให้เป็นตังส่วนแม่เอมม่าก็ได้ซองน้ำแร่ได้ต้นดอกไม้อย่างแนวที่แม่เอมม่ามักชอบมากต้นดอกไม้อะเนี่ยยังไม่เปิด ไปมาได้เวลาอาบน้ำแล้วลูก โอ้ขอดูชุดสวยหน่อยอุ่นยางไปยุกไกลๆซะก่อนมันใกล้ๆอันพอเห็น โอ้เซ็กซี่แล้ววะ <laughs> หมุนมึงด้วยอีหลามันอันนี้บ่โอ้เต้นก่อน โอ้ว้าวเต้นหน่อยนึง ว้ายจักรแล้ขาวจัง ปูหนีบอีปีหน่อย ลองน้ำเนี่ยปูหนีบอีปีอีปีอีปีเจ็บหลาย
Ha det.
เอาไปอาบน้ำเด้อ อยากอยู่วะ
Jeg måtte ta meg.
มาจากห้วยจะไปกินในห้องน้ำตี โว้ย คุณสาไม่เก็บถ้วยจานช่วยไม่เป็นไรจ้าเราเป็นศรีภรรยาที่ดีจัดเก็บคนเดียวจ้ะไม่เหลือ กาแฟเหลือแล้วก็เททิ้งจ้ะ เพราะว่ามันกินไม่ได้แล้วมันสองทุ่ม กลัวล่ะ เอาไว้พรุ่งนี้ก็ไม่แซ่บแล้วนะจ๊ะ กาแฟขมไม่ต้องเสียดายหรอก ไม่ใช่กาแฟ three in one ส่วนอันนี้จะล้างมือด้วยจ้ะ ถาดใส่เค้กนี่เพราะว่า อ่ามันใหญ่มันเทอะทะแล้วก็แก้วที่เป็นอย่างเงี้ย จะเป็นขอบทอง หรือว่าจะเป็นที่จับทองเราต้องล้างมือด้วยจ้ะเพราะว่าถ้าล้างเครื่องอ่ะก็คือมันอันเนี้ยจะหลุดลุ่ยออกไปครั้งละนิดครั้งละหน่อยด้วยจ้ะ อ่าเพราะว่ามันไม่ใช่ทองแท้เนาะ ก็ล้างมือธรรมดานี่แหละใส่สไลด์ใส่อะไรไป เนี่ยความไว้ เนี่ยเข้ากับเก็บส่วนอันนี้ เข้าเครื่องได้จ้ะเพราะว่าเป็นทองแท้แม่เอมม่านะคือคุณสารวยใช้ทองแท้จ้ะ <laughs> เนี่ย มันเต็มเนี่ยเต็มนี่ก็ที่กะซีสตาร์ทแล้ว อันนี้เค้กเหลือจ้ะก็จะเก็บเข้าตู้เย็นเออแพ็คแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้จ้ะพี่น้องไม่งั้นมันจะเสียมันเสียเร็วเนาะอันนี้ของโปรดเค้กโปรดเหลือก็ดีใจค่ะที่มันเหลือก็เข้าช่องฟรีซเออเอาเข้าตู้เย็นเหมือนกันจ้ะเสร็จแล้วก็เก็บจ้ะเก็บขนสัตว์ขนแกะจ้ะ อันไหนเปื้อนก็เอาไปซักอันไหนไม่เปื้อนก็ไม่ต้องซักเอาไว้ใส่อีกโอกาสหน้าอันนี้เอมม่ากับพี่ออยซื้อของขวัญให้พี่เอสจ้ะเขียนการ์ดกันอยู่เนี่ยสวยไหมเนี่ยใส่ซื้อกางเกงในมั้งแล้วก็ขนมไทยๆจ้ะส่วนแม่เอมม่าวิบให้ลูกชายโอนให้ลูกชาย สองพัน โคนส่วนเวียให้ หนึ่งพัน โคนจ้ะอืมอันนี้ก็ได้เป็นของขวัญจากพี่ออยอีกแล้วจ้ะเพราะว่าอันนี้สั่งมาทีหลังเนาะว่าจะให้แม่วันที่สิบเจ็ดเมษาให้ไม่ทันเพราะว่าของยังไม่มาเขาก็เลยมาให้อีกจ้ะเป็นกล้องเป็นกล้องแบบว่าขากล้องแบบว่ายืดหดได้ <laughs> ปรับระดับได้นะจ๊ะพี่น้องเออแม่มากก็มีแหละแต่อันนี้มันจะสะดวกกว่าเพราะว่าเวลาเราพับเก็บมันจะแบบชิ้นเล็กกว่ากันนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยสวยสูงประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละ อันนี้ต้นไม้ให้ถ่ายให้ดูอันนี้ตื่นตื่นเลยจ้ะเข้าไปนอนเลยตื่นตอนเช้าแล้วก็มาถ่ายดอกไม้สวยๆดอกอ่า บอนไซและกาต้นสตรอเบอรี่ชอบมากนะจ๊ะทั้งสองอย่างก็เลยถ่ายจะตื่นเช้าแล้ว นี่ลาบันนี้ตื่นเช้ามาแล้วก็ได้มาหนึ่งปลาจะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ไม่ได้หนึ่งเนาะหมักทั้งคืนก็คงจะนวลเนี่ยปลาปลาดินย่าอยู่มั้งเนี่ย เนี่ย อันนี้หนึ่งหนึ่งเครื่องเคียงจ้ะมีอย่างนี้อะไรมีเขือเทศมี กระเทียม อันนี้อันนี้ตัดด้วยจ้ะเนี่ยใบกระเทียมอันนี้ตัดเออจะนึ่งจะเอาอันที่ตัดเนี่ยลงไปก่อน อืมตัดลงไปก่อน นั่นแหละแล้วก็สิเอาอันไม่ตัดทีหลังอันนี้ตัดแล้วเนี่ยตัดใบกระเทียมว่าเนี่ยเนี่ยแม่เอมาตัด ส่วนอันนี้ไม่ได้ตัดเพราะว่ามันใหญ่ก่อนจริงแต่ทำไมไม่ตัดอันนี้ต้นเล็กแต่ทำไมตัดเดี๋ยวจะไม่ให้เบิ่งล้อให้มันอยู่ โอ้ย ไม่ จะเอาพริกวันนี้ไม่ได้จี่พริกทำง่ายๆวันเนี้ย นึ่งมะเขือเทศแล้วก็นึ่งพริก เพราะที่จริงมะเขือเทศนะจี่เนาะมันจะหอม แต่วันนี้ขี้เกียจดังไฟ วิก่อไฟแล้วก็กระเทียม กระเทียมนี่ก็นึ่งได้จ้ะไปใส่เลยเนาะกระเทียมนี่ นึ่งเราก็ไม่ได้จี่เหมือนเดิมโอ้นี่จะตำแจ่ว ตำแจ่ว มันกระเด็นกระดอนนะมันใส่พริกป่นนำ ได้ตำไม่กระเด็นกระดอนเข้าตานะจ๊ะ ข้างนอกก็หิมะตกปล่อยๆตกไม่แรงเหมือนเมื่อวานนี่แหละ อืมตำแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ตอนปลาแดกด้วยนะตอนปลาแดกอันของนางฟ้านะจ๊ะพี่น้อง
ไม่ใช่ป่นนะจ๊ะ อันนี้เป็นแจ่วจ้ะแจ่ว
อืมแจวแจววันนี้เอาไม่เป็นน้ำนะคือไม่ได้ทำ
แจ่วข้นๆไม่มีน้ำมันก็เลยเหมือนป่น
ใส่น้ำเยอะใส่น้ำหน่อยนึงให้เหมือนเป็นแจ่วแห้งๆนะจ๊ะพี่น้องเอ้ยเสียดายที่โคกเอาข้าวเหนียวตุ้ยจ้ะ
เหมือนป่นแห้งจ้ะ อันนี้เสียดายจ้ะ ขวดครบเลยเอาข้าวเหนียวตุ้ย
ข้าวเหนียวนี่ไม่ได้นึ่งเลยจ้ะไม่ได้เออไม่ได้อุ่นเลยเพราะนึ่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็เลยขี้เกียจนึ่งอีกเพราะมันเหนียวแล้ว
แซ่บๆ บ่จางบ่เค็มแซ่บใส่เขือเทศเขือเทศหนึ่ง ลูกหนึ่ง
อืมแต่แซ่บป่ะจ้ะพี่น้อง แจ่วนี่คือแบ่งไว้กินได้อีกสองสามรอบแล้วเพราะว่าแม่ไอ้มาเฮ็ดหลายเนาะ อืมเสียทีข้าวไม่ร้อนจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะ นั่น มามามาเด้อมึงพุ่นน่ะตอนป่านะพี่น้อง พอบ้านแม่ไอ้มาคนเมืองกาญถ้าถ้าหมักปลาสำหรับนึ่งเขาจะใส่ข้าวเหนียวด้วยพี่น้องใส่ข้าวเหนียวแบบข้าวเหนียวด้วยเราเอาไปจุ่มนะจุ่มน้ำให้มันละลายเปื่อยๆนะเอากลับมาใส่จ้ะ เนี่ยอืมอันนี้ตัดเนี่ย อันนี้ตัดจะจะจะบอกว่าระหว่างที่ใบกระเทียมป่าตัดกับไม่ตัดมันแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตอนกินนี่แหละจ้ะพี่น้องนะ โอ้ยเบิ่งไปแล้วก็อยากไปนั่นแหละเฮ้ยโซตอนปลาแดกพุ่นนะ คนสวยเนาะคือถึงจะแบบกินปลาร้าก็ยังสวยอยู่นะเนาะจ้าพุ่นน่ะฉีกเต็มเป็นตอนเลยได้จ้า นั่น นะตอนปลา ปลาอันนี้ไม่ค่อยนัวเท่าไหร่หรอกจ้ะพี่น้อง เนื้อมันแน่นๆก็แล้วแต่คนชอบนะมันไม่ใช่ปลานิลนะเพราะหาปลานิลไม่เจอ อืมโอ้ยไม่เอาไม่เอาจ้ะจะกินอันนี้ให้ดูแล้วเนี่ยอันนี้ที่แม่มาบอกว่าอันนี้มันไม่ได้ตัดนะถ้าตัดก็ตัดสองสามท่อนมันจะเหนียวน้อยนึงก็เลยจะทำให้ดูว่ากระเทียมป่าระหว่างที่ตัดกับไม่ตัดมันแตกต่างยังไงอันนี้ที่แม่เอม่าดึงปกติจะเหนียวกว่านี้ดึงยากอันนี้มันเป็นมันยังอ่อนอยู่นะจ๊ะพี่น้องมันเลยบ่ค่อยเหนียวเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะยาวแต่มันยังไม่แก่แต่ถ้าแก่นี่จะกินยากพี่น้องกินยากตรงไหนเวลาเราเคี้ยวแล้วส่วนหนึ่งอยู่อยู่อยู่ในปากอยู่อีกส่วนหนึ่งลงท้องแล้วมันเหมือนจะมันเหมือนจะติดคอนะพี่น้องเออนั่นแหละก็เลยมาบอกว่าเออวิธี กินกระเทียมป่าไม่ว่าจะเป็นทำส้มทำดองที่แม่เอม่าดองก็ต้องตัดก่อนมันเวลามานึ่งอย่างนี้ก็ต้องตัดแล้วก็เมนูแกงอ่อมเออเลยที่ว่าผัดผัดน้ำมันหอยก็ต้องตัดแล้วทีนี้เมนูแกงอ่อมแม่เอม่าก็จะทำให้ดูเหมือนกันอร่อยมากเหมือนกันแต่พี่น้องก็ต้องตัดเหมือนกันถ้าไม่ตัดไม่ได้เดี๋ยวมันติดคอได้จ้ะเด้อ เออคุณน่ะมีแครอทน้ำเสียดายพี่น้องเสียดายแครอทแล้วก็มีบักพริกเขียวอย่างไรแม่เอม่าซื้อมามันถือเนาะเอาอันนี้ก็ชมรูปสวยๆนะจ๊ะอ่าชมรูปสวยๆไปนะจ๊ะ อืมโอ้ยแต่เนี่ยแซ่บๆตกแต่งสวยงามคนก็สวยไอ้จ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเนาะก็จบไปโดย บ่ได้คัดของอย่างจาก วันเกิดครอบครัวก็ง่ายๆสบายๆขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าบ๊ายบายจ้า